ผู้หญิง มีไข่มีรังไข่ แต่ไม่ได้ออกลูกมาเป็นไข่นะออกลูกมาเป็น ตัวเป็นคน แต่มี สัตว์จำนวนมากที่ออกลูกเป็นไข่ ที่ ชัดเจนที่เรา รู้กันดีที่สุดก็คือไข่ไก่ ไข่เป็ด ออกลูกมาเป็นไข่ ถ้าไม่รอฟัก เราก็เอาไข่นั้นมารับประทานได้ พูดง่ายๆว่า ไข่ มีความมหัศจรรย์หลายอย่าง แล้วก็ทั่วโลก ก็มีความเชื่อเกี่ยวกับไข่ มันขนาดแฝงอยู่ในเทพนิยายมหัศจรรย์และนิทานหลายต่อหลายเรื่อง สรุปแล้วก็ไข่ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการกำเนิดชีวิตที่มีอยู่ในหลายๆความเชื่อทั่วโลกแหละนะ มันมีกระทั่ง การระบายเปลือกไข่ในพิธีฉลอง เทศกาล อีสเตอร์อันนี้เป็นเทศกาลของชาวคริสต์เขาอะ คือมัน แปลว่าไข่เนี่ยมันสงบนิ่งใช่ไหมมันรอการปริแตกออกเพื่อสู่ชีวิตใหม่ ออกมาเป็น ตัว ก็เปรียบเสมือน เป็นการแสดงถึงการกำเนิดใหม่ของพระเยซูคริสต์ ไข่ในเทศกาลอีสเตอร์เนี่ยนะ แล้วก็ มันมีเรื่องอีกด้วยว่า ตอนที่พระเยซูถูกตรึงด้วยไม้กางเขน นะ พระนางมาเรียนี่ก็ร้องไห้คร่ำครวญ จนกระทั่งน้ำตาของเธอนี่ หยดลงไปบนไข่ในตะกร้า มันก็เลยเกิดปาฏิหาริย์ คือไข่นั้นน่ะน้ำตานั้นน่ะกลายเป็น สีสันที่สวยงามมีหลายสี นี่แหละในเทศกาลอีสเตอร์ก็เลยมีการ ระบายไข่ ให้สวยงามพวกเด็กๆก็ มันมีการออกไปค้นหาไข่อีสเตอร์แล้วก็นำมาระบายแต่งเติมด้วยสีสันต่างๆอ่ะไข่ ยัง มี ความเชื่อในศาสนาของ ชาวยิวอ่ะเขาเรียกว่า ชาวยิวเนี่ยเขาเป็น ศาสนายูดายอะนะ เขาก็บอกว่า เอาไข่เนี่ย ต้มแล้วนะต้มไข่ต้ม ต้มเสร็จแล้วทำไงต่อ ต้มแล้ว ก็ เอาไปต้มอีก เพราะว่าจุดประสงค์ก็คือให้ ไข่แดง มันเป็นสีที่ มัน เป็นอะไรไข่แดงมันแข็ง แล้วมันก็ หยอดเกลือลงไปอีก จุ่มในน้ำเกลือ หยอดเกลือไปให้สีแดงนี่มันแข็ง นี่แหละไข่ ของพวก ลัทธิยูดาย เป็นเทศกาลของเขาเลย เรียกว่าเทศกาลปัสคาไง ทำไมอ่ะ ให้ระลึกถึง การกำเนิดชีวิตใหม่ จากน้ำตาที่ไหล ที่หลั่งไหลออกมาของชาวยิบรูที่ตกเป็นทาสอยู่ใน อียิปต์ ในเทศกาลถือศีลอด อันเนี้ยชาวยิวเขาเรียกว่าโยมคิปปู กับทิชาบิอีฟเนี่ยนะ เป็นการอดอาหารและสวดมนต์ภาวนาเพื่อไถ่บาปที่ได้กระทำมาแล้วรู้สึก รับรู้ถึงความทุกข์ยากของชีวิตหลังจาก สิ้นสุดเทศกาล ชาวยิวก็จะรับประทานไข่เพื่อรำลึกเตือนสติตนเองอีกครั้งในพิธีงานศพของชาวยิวก็ยังเกี่ยวข้องกับไข่ที่ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์แทนการไว้ทุกข์ ไข่เขาเป็นสัญลักษณ์ของการไว้ทุกข์ แล้วก็แสดงออกถึงความเป็นวัฏจักรที่อาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ของมนุษย์เป็นวัฏจักรอ้าวไข่ของจีนเขาก็เชื่อกันนะ เชื่อกันว่า ถ้ามีการเกิดใหม่ขึ้นมานี่เขาถือว่าไข่นี่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ ที่ถือเกิดมาเนี่ยเขาก็จะเอาไข่เนี่ย สีแดงเลยเรียกว่า มากับสัญลักษณ์ของความโชคดี